สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ กินสบายดีนะครับก็ วันนี้ครับต้นสัปดาห์วันจันทร์วันอังคารนะครับวันอังคารนะครับที่ เท่าไหร่ครับ29ก็เลยแค่ 2-3 วันนะครับผลการออกสลากจอกแล้วเรามาดูครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้ผมมีสูตรเด็ดๆสูตรดังๆมาครับเอาไปเลยครับเลขดังชื่อเสียงเรียงไกลก็ ขึ้นชื่ออยู่นะครับการันตีได้ครับว่ามีความแม่นยำพอสมควรสำหรับเลขชุดเลขดัง เราจะเฟ้นหาหลัก10ล่างครับเพราะมันไม่ค่อยมีครับเลขล่างของงวดนี้ เมื่อกี้จัดลงไปครับหน่วยล่างที่เรามาจัด10ล่างครับเราจะเฟ้นหา10ล่างสถิติเขาถูก6งวดนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2562แต่เราจะมาคำนวณกันย้อนหลังไป5งวดครับ คำนวณกัน6งวดนะครับงวดที่6คืองวดที่1 กุมภาพันธ์แต่เราจะย้อนสถิติไปแค่5งวด มาเริ่มจากงวดแรกครับเฟ้นหา16พฤศจิกายนโดยใช้ผลการออกสลาก1พฤศจิกายนเป็นตัวคำนวณ เราใช้กลุ่มตัวเลขรางวัลที่1 2ตัวล่าง3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2ใช้เพียงบางหลักครับเราใช้หลัก10ล่างในที่นี้คือเลข5หลัก10เป็นหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ในที่นี้คือเลข8กับเลข4แล้วก็หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0ผลรวมคือ5บวก8 13ครับ13บวก4เป็น17 17บวก4คงที่ครับเป็น21เอาเลข1ครับ บวก6คงที่เป็น23ครับถ้าเป็นเลข2หลักเราเอาแค่หลักหน่วยนะครับเราแค่เลข3 17บวก4คงที่เป็น21เอาเลข1ครับ17บวก6คงที่23ใช้เลข3 1กับ3ครับคือผลลัพธ์ของเรา มาดูครับจะเข้า10ล่างหรือเปล่านะครับผลการออกสลากออกอะไรครับ16พฤศจิกายนเลขล่าง216ครับ เลข1ครับทำหน้าที่เข้าตำแหน่ง10ล่างถูกต้องตรงกันนี่คือวิธีการคำนวณนะครับเลขดัง10ล่างเราใช้วิธีนี้ครับ โอเคครับมาดูงวดต่อไปเลยนะครับดูความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อประกอบในการตัดสินใจนะครับ เราจะใช้หลัก10ล่างคือเลข1หลัก10กับหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือเลข3กับเลข0แล้วก็หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข8ผลรวมตัวนี้คือ12ครับบวก4คงที่ได้เป็นเลข16เอาเลข6ครับ12บวก6คงที่18ใช้เลข8 6กับ8 2ตัวครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาดูครับ10ล่างออกอะไรครับออก6 7เลข6ครับก็ทำงานตรงกับตำแหน่งหน้าที่10ล่างถูกต้อง เดี๋ยวงวดต่อไปเลยครับเราจะได้เป็นเลข6บวก4เป็น10ครับบวก5เป็น15บวก5เป็น20ครับ ท้ายเป็น0บวกตัวเลขคงที่ได้ตัวเลขคงที่ครับได้เลข4กับเลข6ผลการออกสลากครับออกอะไรครับออก6 2เลข6ครับก็เข้ามาตรงกับตำแหน่ง10ล่างถูกต้องครับ ต่อเนื่องไปเลยครับยังไม่มีผิดพลาดเราได้เป็นเลข6บวก8เป็น14ครับบวก0บวก2เป็น16บวก4คงที่เป็น20ได้เลข0 16บวก6เป็น22ครับได้เป็น0กับ2มาดูครับความน่าสนใจมันอยู่ที่งวดนี้ครับผลการออกอะไรครับออก02เลข0เข้า10ล่างครับส่วนเลข2คู่กันนะครับเข้าหน่วยล่างเข้าคู่เลยครับหน่วยกับ10ล่าง มาดูงวดต่อไปครับที่ผ่านมาล่าสุดงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เลข0บวก1บวก3เป็น4บวก8เป็น12บวก4เป็น16เอาเลข6ครับบวก6เป็น18เอาเลข8 6กับ8ผลการออกสลากออกอะไรครับวันที่17มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดออก65เลข6ครับเข้ามาในตำแหน่ง10ล่างถูกต้องตรงกัน ก็เป็นอันว่าถูกต้องไม่มีผิดพลาดครับมาคำนวณต่อเนื่องไปเลยครับ1กุมภาพันธ์เราได้เป็นเลข6ครับบวก0บวก6เป็น12บวก1เป็น13ไปบวก4คงที่เป็น17ได้เลข7ครับตัวแรกบวก6คงที่เป็น19ได้เลข9ครับ7กับ9เมื่อกี้คำนวณหน่วยล่างได้7กับ2คำนวณ10ล่าง7กับ9เลข7มาดีครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคครับก็ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับผมเพียงชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับผมจะย้อนไปดูสักรอบนะครับลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง คำนวณตอนแรกเราย้อนไป5งวดครับได้1กับ3ออกอะไรครับออก1 6เลข1ครับเข้ามาตำแหน่ง10ล่าง คำนวณต่อมาได้เป็นเลข6 8ครับออก6 7ครับเลข6เข้ามาตำแหน่ง10ล่าง คำนวณต่อมาได้เป็นเลข4กับเลข6ครับแล้วก็ออก6 2เลข6เข้ามา10ล่าง คำนวณต่อมาครับได้เป็นเลข0กับเลข2ออก02ตัวนี้เข้ามาคู่เลยครับทั้ง10และก็หน่วยล่าง มางวดสุดท้ายครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละครับ ออก68คำนวณได้68นะครับแต่ออก65เลข6เข้ามา10ล่าง งวดที่จะถึงครับ1กุมภาพันธ์เราคำนวณได้79ครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอให้ท่านร่ำรวยเฮงๆๆครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ